ก่อนนอนครับ อดไม่ได้จริงๆ เพิ่มเสียงละ ไป ทัวร์นาเมนต์อีก อยากขับมอไซค์ว่ะทุกคน ลงดึกหน่อยนะ ไป อีป๊อกน้อยผม เฮ้ย เอ้ย สู้ได้ สู้ได้ โอ้โห อีป๊อกน้อยสู้ได้ครับผม ขับ ขับมันสองล้อนี่แหละทุกคน โอ้โห สุดตีนครับผม อื้อหือ มา ดูยางผมสักก่อน ยางอะไรยังไม่รู้เลยนี่ โอ้โห กูแข่งโหดเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห กูแข่งจะเร็วไปไหนวะ อื้อหือ กูแข่งเร็วจริง อ่ะ เดี๋ยว รถสุดท้าย ไม่เป็นไร อัดไป ไปแล้วผม หัวเกือบทิ่มบ่อครับทุกคน <laughs> เรียบร้อย ตายอย่างน่าอนาถนะทุกคน <laughs> ได้ที่หนึ่งอยู่